อุ้ย อุ้ยดอกชดาอ้ายอุ้ยแม่ อุ้ยแม่ลิซ่าอ้าว อุ้ยลาด อุ้ยชุดไทยแม่ดอกอุ้ยตาย เฟียดฟาวอุ้ยจึ้งมากเลยแม่ตาชว้าย อุ้ยปังปุริเย่ โอ้ยจิ๊บเก๋ยูเรกาโอ้ยจึ้งจึ้งจึ้ง อุ้ยดอกโอ้ย นะว่าเราก็ทำไม่เป็นน่ะเออ เราก็ทำไม่เป็นไงเป็น reaction ไปดู จะต้องมาดูแล้วอิน reaction เป็นแบบ อย่างเงี้ย นะเราก็ทำไม่เป็นหรอกเราก็ดูแล้วก็เออ เออก็สวยดีก็เออเราก็ไม่ได้อะไรมากมายนะ นะทุกคนเนี่ย ใครดูก็ว่าเลิศก็ว่าปังนะ มีชฎาเนี่ยเห็นไหมลงทุนทำชฎาเลยเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมมีชฎานะ มีชฎานะมีความเป็นไทยนะ เห็นไหม เห็นไหมมีชฎานะ เห็นไหม เออ โอ้ยทุกคนเนี่ยก็ reaction บอกโอ้ยส่งเสริมความเป็นไทยอะไรก็ ทุกคนเนี่ยต่างชื่นชมชื่นชอบ นะปรากฏว่าไอ้สลิมนะปรากฏว่าไปด่าสลิมซะงั้นไอ้พวกสามกีบ สามกีบดิ้นชักแกะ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  แกะแกะแกะเห็นความเป็นไทยไม่ได้ เห็นความเป็นไทยเห็นเห็นความยกย่องความเป็นไทยไม่ได้ไอ้พวกชังชาติไอ้พวกไอ้พวกสามกีบรับไม่ได้แหวะแหวะแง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  ดิ้นน้ำลายฟูมปาก นะมาด่าลิซ่าเป็นสลิม มาบูลลี่น้องลิซ่า แห่ไปกด dislike ในคลิปเขาโอ้ย คลิปเขาอ่ะคนดูเป็นเท่าไหร่แล้วล่ะหกสามสิบกว่าล้านคนแล้วจะร้อยล้านวิวแล้ว นะ เออไปแห่ไป dislike ไปกดแบบอย่างเงี้ยไปกดอย่างเงี้ยใน YouTube เขาทำได้แค่นั้นแหละอีพวกชังชาติอีพวกชังชาติสมองหมาปัญญาควาย นะ อีพวกชังชาติอีพวกสามกีบสามกีบชังชาตินะ เห็นชฎาเห็นชุดไทยไม่ได้โอ้ยไประดับโลกไประดับอินเตอร์แล้วยังมาชงชดทุกชาติไทยว้ายบูดบูดเหม็นบูดเหม็นกะทิเหม็นสลิมอ้ายแล้วไม่ได้บูสลิมสลิมบูดอ้ายอ้าย เออสมองพวกมันปัญญาอ่อนนะพวกมันมีแต่ความชังชาติพวกมันไม่อยากเห็นอะไรที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยไม่อยากเห็นอะไรที่แบบชุดไทยนะต้องเห็นอะไรที่มันชังชาติต้องเห็นอะไรที่มันทำลายวัฒนธรรมด่าประเทศตัวเองสิด้อยค่าประเทศตัวเองอย่างเงี้ยถึงจะชอบ นะต้องอะไรที่แบบว่าประเทศแย่ประเทศไม่ไหวแล้วประเทศแย่มากประเทศกระจอกงอกง่อยประเทศไม่พัฒนา ประเทศเราต่ำตมอย่างเงี้ยมันถึงจะชอบไอ้พวกสามกีบชังชาตินั่นน่ะนะมันอยากจะอินเตอร์มันอยากฝรั่งมันอยากอเมริกาบ้าบอ เนี่ยไม่รู้เลยว่าคนต่างชาติคนอะไรเนี่ยเขายกย่องวัฒนธรรมไทยนะ ว่าเป็นมรดกโลกเป็นวัฒนธรรมที่น่ายกย่องมาก นี่ขนาดไมเคิลแจ็คสันเนี่ยเขายังมีลำไทยเคยมาเลยลำไทยเขาไม่ถ่าย เอ็ม วี ในประเทศไทย สมัยนั้นสามกีบยังเกิดไม่ทันหรอก นะสามกีบยังเป็นวุ้นอยู่เลยมันไม่รู้จักหรอกไมเคิลแจ็คสันคือใครไม่รู้จักหรอกฮิฮิฮ่าฮ่านี่มันไม่รู้จักหรอกนะเต้นรูปเป้าเขย่าโลกนะมันรู้จักแต่เพลงเมื่อได้ยินเสียงเพลงกระหน่ำมันคือฝีเท้าของมวลชนมันได้ยินแต่เพลงประเทศกูมีประเทศกูมีประเทศกูมีแต่เรื่องเหี้ยประเทศกูมีแต่เรื่องแย่ๆอย่างเงี้ยนะ มันมันฟังแต่เพลงด้อยค่าสถาบันอ่ะ ไม่มีคนบนฟ้า ไม่มีหรอกศรัทธา มีแค่คนสามกีบเท่ากันเงี้ยนะ มันมีแค่นั้นชีวิตสมองมันมันเกิดมาแค่นั้นสมองมันมารับได้แต่แค่นั้นเข้าใจไหม ฮะ เออสมองมันอะมีแต่เรื่องชังชาติสมองหมาปัญญาควายไอ้เรื่องวัฒนธรรมไทยอะมันจ้องจะทำลายทุกอย่างแหละนะ ใครชื่นชมใครมีความเป็นไทยอ่ะมันด่าเป็นบูดบูดมึงอะสิบูดไอ้สามกีบพวกมึงนั่นแหละบูดสมองมึงน่ะปิยบูดไง นะไอ้บูดบูดบูดเนี่ยหมายถึงไอ้ปิยบูดไง นะที่ ให้พวกมึงชังชาติกันน่ะไอ้บูดไอ้สามกีบบูด